คำสุดท้าย เป็นไงพี่น้อง โอ้โห ไม่เผ็ดให้มันรู้ไปพี่น้องเอ้ย ยัด สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปาย มื้อนี้กลับมาพ้อกับบ่าวยัดอีกเช่นเคย มาครับพี่น้อง วันนี้เรามาทำซี้นครับ ซี้นแช่น้ำ ฝนตกห่ำ มาซอย หั่นเป็นเต๋าไป ซี้น ไม่ตายแล้ว เอาเข้าไปดิ เอาไงได้ นะ ใส่ลงมา เป็นไง เป็นไงครับ มา อันดับต่อไปเฮา ซอยหัวสิงไค บ้านเจ้าเอิ้นหยัง บ้านข้อยเอิ้นหัวสิงไคเด้อเนี่ย เนี่ยพี่น้อง ซี้น ซี้น ใส่ตะไคร้ลงไป เนี่ย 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 ใส่ลงไป มีทีเด็ดพี่น้อง มีทีเด็ด เดี๋ยวมาเบิ่งกัน อุ๊ย เพิ่นห่อมาอย่างดีเลยพี่น้อง ห่อคักคัก
ฟ้าเหลื่อม
นี่ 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 ทีเด็ด เจ้าอ่านดูนี่ ยังเนี่ย งัวน้อยอร่อยแน่ นี่ เจ้าว่ามันยังนี่
บ่แม่นขี้ยัดขวดบ่
โอ้ แพ็คมาดีเลยพี่น้องเนี่ย แพ็คดีดี จักแกะอยู่ไส แกะบ่เห็น โอ้ย แกะใส่ว่า นี่บ่ พี่น้อง เฮ็ดมาดีดี ดีคักดีแน่พี่น้องเอ้ย เปิดบ่ได้
งานการพัดเกลืออีกแล้ว
โอ้ เพิ่นติด อันนี้เพิ่นซีลมาบ่พอนะ เพิ่นติดเทปกาวให้พร้อม กันรั่ว กันรั่ว ฟังเสียง โอ้ย ปิ๊ก คือเสียง
บ่แม่นเปิดแล้วขาว
เออ เปิดออกมาเพิ่นบอกว่า นี่ เปิดออกมาแรกๆ เปิดออกมาแรกๆนะ แรกๆเลย มันสิมีกลิ่นจักหน่อย มีกลิ่นดีเลย เนี่ย ใส่ลงไปเลยพี่น้อง วันนี้เราจะคั่วขี้นะครับ ใส่เยอะไหมสาวปวง
ประมาณนี้แหละ
บ้านนี้น้ำมะเจาะนะ
ใช่
นี่พี่น้อง
น้ำอ้อเจาะ
คั่วเพลี้ย มื้อนี้จะคั่วขี้เพลี้ยสู่สาวปวงกิน อย่าโดบ
ใจเย็น
แต่ว่านัวนะพี่น้อง นัว
นัวบ่
คักอีหลี
แต่เพิ่นว่าเปิดมาใหม่ๆ มันมีกลิ่นอยู่แล้ว
แม่น ก็ต้องปล่อยไปจักหน่อย
ปะไว้จักหน่อย
นี่ ของคู่กัน
ไปจ้า วันนี้จะจุสุก
มา ขั่วขี้ ปิดแก๊ส
สาวป่วงแนะนำ
ใส่หยังแหน่ครับ
อุขี้เพี้ย
ใส่เกลือลงไปนิดหน่อย เกลือ ผงนัว อาริกาโตโกไซมัส ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่หลาย ใส่หลาย
ผงหัวหลกหัวหลอน
หยิกมันลงไป เป็นไงพี่น้อง
รอเดือดค่อยมาชมอีกทีนะจ๊ะ ตักฟองออกแหน่บ่าวยัด
เอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์พอ ซาวด์เอฟเฟกต์พอ
จ้างมางานตั๊ว ซาวขึ้นมาให้เบิ่งดู
มาครับพี่น้องป้องปาย ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วสำหรับขั่วขี้เพี้ยของเฮานะ เนี่ยพี่น้อง สาวป่วงเติมอันนี้ด้วย เติมเลือดใส่ด้วย เข้มข้นขนาดพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆ นำกันกับบ่าวยัดนะพี่น้อง สาวป่วงบอกว่า ให้กินข้าวแค่คำเดียวว่างั้น บ่าวยัดจะจัดให้ นี่ คำเดียวพอพี่น้อง มา จ้ำแจ่วก่อนนะ อันดับแรก แจ่วตัวนี้นะ ใส่น้ำเพี้ยงัวน้อย จ้ำแจ่วคำเดียวพอ นี่พี่น้อง
ยกมาให้พี่น้องเบิ่งนำแหน่ โอ้โห ว่าแจ่วเป็นยังไง ตัวมากเลย
เนี่ย กินข้าวนะพี่น้อง จะไปทำงานแล้วเนี่ย ใส่เนคไทด้วย เห็นเปล่า เนี่ย คำแรกคำเดียว และคำสุดท้าย เป็นไงพี่น้อง โอ้โห ไม่เผ็ดให้มันรู้ไปพี่น้องเอ้ย ยัด
สรุปแนวกินกับผัก ทำไมเงียบล่ะบ่าวยัด
เว้าบ่ได้ สาวป่วงอย่าเพิ่งหัวเด้อ มันสิสมัครเข้า
แค้นมากเลย
มาพี่น้อง งัด หมากลิ้นไหมนะ อันนี้อีกฝักหนึ่ง ฝักหนึ่งอยู่นี่ ขมอำลำเลยครับพี่น้อง ของมัก สุดยอด มาพี่น้องมา สดเลยเนี่ย เป็นไงแท้ งัด อื้อหือ อันผักอะไรบ่แม่นดอกพี่น้อง จัดให้มันสวยงาม มันซื่อดอก บ่ได้กินบ่อย่าง <laughs> เข้ากันปานหยังโหระพาเนี่ย ของมัก <coughs> โอ้ คอแห้ง อ่ะ สาวป่วงขอน้ำหน่อยวะ
ไม่เนาะ
สีส้มด้วยนะ แจ่วซื่อเด้อ บ่มีหยังแอบแฝงดอก <coughs> คนบ่กินเอื้อมแหละพี่น้อง โอ้ย บาดคอเนี่ย <coughs> โอ้ย อิ่มแล้ว เจอเข้าไปคำเดียวอิ่มพี่น้อง เบิ่งแหน่เจ้าว่า มันคักอีหลีเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> ว่ามันหัดคอว่าไว้
ต้องเลื่อนเลขไทยแล้วล่ะ
มาพี่น้อง งัด อื้อหือ อื้อหือ คักเลย เน็กไทบ้านบ่าวยัดกินได้พร้อม
20 บาท
20 บาท ไปหาซื้อเด้อ เน็กไทรุ่นนี่บ่มีได้อยู่ห้างนะ ต้องไปซื้อตามตลาด <coughs> ตลาดสดนะพี่น้อง กินก็ได้ บ่สะใจ คุย ผ้าขี้ริ้ว พอแล้ว นี่พี่น้อง ผ้าขี้ริ้ว น้ำตาแตก
ไปเถาะ มันสิเบิดปลาสาวป่วง
บ่สาวป่วงถ้ากิน <laughs> ไปเลยพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ